สวัสดีครับผมทุกๆคนวันนี้วันนี้เรา เป็นทริปปักค้อนแบบทริปตกปลาแบบปักค้อนของน้องๆ
กระตานั้นกับกระตานั้น
น้องๆวงแทมมะริน
สวัสดีครับ
สาวๆคนแรกครับที่ขึ้นเรือ
วันนี้เจอกับช่องอาโดครับ มันมาเนี่ย
<laughs> ดู
ช่องอาโดไหม
ของวัดเดอะฟิชกับวัดเดอะฟิช
ช่องวัดเดอะฟิช
นี่น้องๆว่างจากดนตรีครับก็เลยปักค้อนนี่ครับหมู่บ้าน
มีนกอินทรีกันนู้ สวัสดีครับ
เบสวงแทมมะรินครับวันนี้ปักค้อนจะมากินมึกนี่หน่อยได้ข้าวอ่ะ
มันกับมา ในนางเงือก
บังโดนมองเมื่อกี้เลยตรงนี้
ไอ้นางเงือก
นี่เรามากับ ปลานี่กว่ามากับปลาบิ๊กนี่
ปลาบิ๊กกับปลาบิ๊ก
ปลาบิ๊กนะไม่ใช่ปลานิกดิ
ปลาบิ๊กปลาบิ๊กไหนอ่ะ
ปลาบิ๊กน้อยอ่ะ
นี่ครับ
ได้ผลหลังมาในคลิปนี้เล่นกับมันนี่นะ
ตอนตอน
เนี่ยนี่นี่นี่ครับ มากับเบียร์กับปีใจผมปีใจผมเบียร์กับเมียคนปลาแล้วมาแล้วมาถึง
โอเคครับเดี๋ยวไปเล่นผลงานครับวันนี้เราเราจะไม่เน้นไม่เน้นเรื่องปลามาครับมันเน้นเน้นผักโคน
เอา ใส่ในไม้
บอกกับแค่เนี่ย
เดี๋ยวมารอดูกันครับวันนี้ว่าจะมีผลงานไหม
นี่กระบอกนี้กระบอกนี้
นี่นี่นี่คือว่า
เดี๋ยวเบื่อ
โอ้ยตัดทางบ้านนะ
ตัวมันหลบหลีกแล้วเนี่ยนี่นี่
เรื่องที่
มาไม่มีโรดี้มาเลย
เนี่ยแปดพัน
นี่คือจังหวัดดันโถใช่ไหมพี่
ครับผม
อำเภอละอู ปากบาล่า
ไม่
มันมันปากบาล่า
เปลี่ยนตาเบ็ดก่อนครับใช้ตาเบ็ด วีเจ
นี่นะครับสปอนเซอร์นะครับเรามีสปอนเซอร์แล้วนะครับรายการวัดฟิตนะครับนี่ ตาเบ็ดอย่างดีนะครับผม
นี่ครับงานใหญ่งานหนัก ได้ทั้งนั้นเลยครับผม
จัดจัดมาหมดแล้วใช่ไหมจัดมาหมดแล้ว
จัดมาหมดแล้วครับของผม อ่ามงเอ้ยโฉมงามไซส์หกห้าหกโลนี่สบายสบายครับช่อนเลก็สบายครับผม
ขอบคุณน้องวิทย์กันนะครับสำหรับ
ครับ
ตาเบ็ดจิกนะครับผม
วันนี้เลยสั่งมาด้วยครับผม
มีขายนะครับที่ที่ร้านวาวาฟิชชิ่ง
นี่ ตอนนี้ผมใช้กับเหยื่อประมาณยี่สิบกรัมครับวันนี้ก็จะลองมาไล่จิกเล่นๆดู ครับ
เดี๋ยวรอดูผลงานครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ลากินข้าวแกงอะไรบ้างน้องอะ
เจ้าเรือมากินกันนี่ครับ
แกงอะไรแกงอะไรนี่
ครับผมครับ
แกงอะไรพี่เด่นพี่เด่นเมนูดิ
เมนูที่
อ๋อ
ไก่ไก่จ้า
อ่าพัดพัด พัดเป็ดไก่
ผัดเป็ด
แล้วก็ไก่ทอดแล้วก็ น้ำพริก
โอเค
มะม่วงครับผม
เยอะ กินข้าวได้แล้วคนนี้
กินข้าวได้แล้ว
กระเตยตั้ม
ลูกสีบ้าเลยตั้ม
นี่ได้จุดปลามึงรึกกันเลย
โอ้แท้มันนักเรียนเลยแล้วนะ
กระแสกระแสครับ
มาเร็วครับ
กินข้าวกินข้าว
อ้าวอ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยโอ้ย
ยังไม่
เดี๋ยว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 ของกูกัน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 
ลงมา
โอ้
ครับตอนนี้นี่
มาแล้วครับผม
สดจริงๆ นะครับวันวันดอกพอนนะครับ หมึกสดสดน้ำจิ้มวาน้ำจิ้มวาซับ เดี๋ยวรอดูรอดู ชัดปะ ชัด
ลองกิน
สดกลางทะเล
ตูตูน่าตูน่ารส
กูจอบนั่นดังสุด
อ๋อตัวนี้ปะ
นี่เหรอ
จบ
อร่อยนะ
ยัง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 บ้าน ใจเย็นบ้าน
อืมดูมั้ง
กิน กรอบกรอบ
กรอบไม่ได้กรอบกรอบ
หืม
หวานไหมหวานไหมหวานไหม
เงินเด็กติดเป็ด อร่อย
เฮ้ยกูด ไหนนะครับฝีมือน้องอานะครับ
ตรวจสอบกับ เนี่ยมันจี้น้ำดำไม่รู้คุมไม่คุมไม่รู้เลย
ฝีมือฝีมือโอเค
ตัวที่สามครับคุณน้องอา
นี่นะครับหมึกจุดจุดหมึกจุดจุดนะครับฝีมือผมเอง
ก็ตามน้ำ
นี่ขึ้นมาจากน้ำตอนดับหรือยัง อ๋อรอบที่สองแล้วนะครับ ตอนเพิ่งตื่นกับ
นี่เรื่องกินกับตกเจได้ตัวดิ
ความทุกข์ของแต่ใช่ไหมครับ นี่การปักฟ้อนของแต่ สุดๆกับ
ลงตัวรีบ
หมึกสดๆจะเบื่อน้องนะวันนี้ลอยเบ้ สุดๆจะไหมวันนี้
จากที่ว่าง่วงนอนก็ตาสว่างเลยครับทีนี้
มึง
ได้วาตาบีไปท่องคำ
มึงหลักจีวรปลามาไหมนี่
ไม่เพื่อโรงเรียนนั่นแหละแต่ก็เพื่อโรงเรียน
ก็จีวรปลา มันไหน
ยอดยอดมึกว่า
ตัวแรกมาแล้วครับเปิดเกม
ติ๊กติ๊กติ๊กเล็กเล็กนี่ติ๊กเล็กนี่ ไอ้ติ๊กอัดกินวะ
เอาต่อนะเล่น
เอาเลยนะ
เล่นมาเล่นมา เปิดเกมกับตัวแรกครับ คลิปนี้ รุ้นกันมอลเล่ มอลเล่จาก ไอ้จากหรือมอลเล่
วันเลย
ประโยชน์จาก
ไอ้จากไอ้จาก
โอ้ยจ้าเอากินได้กินได้กินได้
ไอ้จากไอ้จาก ไอ้จากนะไม่ใช่มอลเล่
โอ
มาเล้ยวะ
เอาไปอะไรเหรอ โอ้ยกระจอกแท้ งัดกันเกเรเอา
เอ้ย
มอลเล่มอลเล่ไม่ใช่มอลเล่
กินได้ใช่ไหมครับนี่ อะไรวะ เอา ระวังครบระวังครบ ครบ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 ยับเลยยับเลยยับเลย
ได้ได้เลยแต่น้อง เขาทำให้กินอะไรปะนี่
ฮะ
วันนี้ปัดเว็บอะไรได้
อ่าถ้าไม่กินนะตอนเช้านะ
เรียงตัว
ปลาลอยฟ้าครับโอ้ ปลาลอยฟ้าครับ
เด็กทีมไม่มีติดตั้งเลย ติ๊กต็อกคนเดียวหรอก อยากให้ปลากินดีกันนะ เนื้อปลอมขนาดนี้ ตึงจอดเลยเลยกูเลย ติ๊กต็อกขึ้นมาแกเตี้ยเดียวเลย กินไปแล้ว
อ่า
ฮะ แม็กแม็กแม็กไปเลยดิแม็กไปเลยดิ โอ้โห เข้ากองเหรอ ได้โอ้โห จอดไหม จอดไม่จอด อย่าบังอย่าบังกล้อง
ช้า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 
อัดไปอัดไป
เรื่อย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  ถ้ามันวิ่งก็นี่ก็ปล่อยมันเลย
โอ้โห โคตรจริงๆเลย
เออมันอาการที่ก็หู เออเออเออ ช้าช้าฝ่ายมันเส้นเล็ก มาแล้วครับมาแล้วครับจะเป็นตัวอะไรเนาะ
โอ้โห
กดคันลงไปเวลาเวลาเวลานะอ่า
โคตรครับโคตร
เหยียบแล้วก็กดแล้วก็เอาปลายคันลงไป
โคตรครับโคตร ปั่นจริงโคตร ลุ้นครับลุ้นครับ
อ๋อ มาครับ กำลังกินทาโร่อยู่เลยครับ
ได้ยินเสียงหนึ่งหัวใจวาย
อืม
มายังมายังโอ้โหสร้าง
ปักเรียบร้อยครับ
อืม
เรียบร้อยตัว
โอ้โห
ถอยมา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 
ข้าวจานเดียวอะไรนะ
ลง
รวมเดียวอะไร
จบดิลง
ตกปลาอะไรกินด้วยกินข้าวนอกเจ้า
ตกกลางร่องด้วย
อะ
นี่
เฮ้ยแย่แล้วก็
เหนื่อยครับ
เหนื่อยนะเหนื่อยแน่นะ
อยาก หลายเปลือกกันเดี๋ยว เมาเรือกับหลายเปลือก
เฮ้ย เตะ
กินเต็มทีกี่เต็มร่วมครับ
เดี๋ยวมาปักป้อนใช่ไหมไม่ใช่มาตกปลาใช่ไหมวันนี้
ก็ใช่ครับรีเวกรีเวก
โอเค เฮ้ยนะข้าวต้มนะ
ก็
<laughs> ปักป้อนจริงๆครับมันมาปักป้อนจริง
มาผักพ่อ
ๆนอนอย่างเดียวครับ
มาได้ป่าได้นะที่บ้านอันใช่ไหม
จอนกล้องจอนปลาดูปลาดู
จนกล้องปลาโตจนโดจนโด
จอนใจจอนใจ
ไม่มีสาระเลยเล็ก
จอนใจ ระบาดบ้างดิระบาดบ้างดิ อ่ะระบาดบ้างดิตี้เกลงยูทูบดิ
มั่งคิดว่าเป็นปลาอะไร ต้องแม่งดื้อกันนะมึง
ย้อนทะเล
หัวรากหัวราก
เลยมันอยู่ข้างนี้ไม่เลยเหรอ
ปีแม็กซ์กับปีแม็กซ์กับ
กูมาเล่นตกหลัง
ฮะอะไรนะ ไม่ว่ะเออจุดๆเลยตึงนับเป็นวิ
เฮ้ย โอ้ยังอยู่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  ลุดลุดไปตามลุดไปตามลุดไปตามนะ ลุดไปตามนะ
ตอนนี้ ดูฟีหน้ากับฟีหน้า ฟีหน้าคือมุงมันครับมุงมันครับ
มันมาครับ
มุงมันครับ
เกลียดกับเกลียดเกลียด
เขียนกับ
เอาไม่ขึ้นครับยังเอาไม่ขึ้นครับ โอ้ย
มุงมันกับ
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวนะบ้างมุงมันกับ
ด่วนเลยด่วนเลยซ้ายด่วนเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
ซ้ายด่วนเลยซ้ายด่วนเลย
โอ้ป่าเล่นจัง
เออวิ่งล้มเลยจริงไงแบบนี้คิดกันเลยนี่
อยากเห็นหน้าตามันแล้วนี่
เลยพี่ไม่เป็นจะไปหลบเรือเรา
มันดื้อจัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย
ย้อน จอเล่
อินเดีย อ่ะเนี่ยที่เป็นแม่กล้วยควันไหม
เอาไปเลยมัน
เอาเอาขึ้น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  ลองมันเหล็กลองมันเหล็กมันต้องเล่นก่อน
ถ้าลูกจอเล่ที่พูดนี่
โอ้ยอินเดียอินเดียอินเดีย อินเดียจริงอินเดีย
ไอ้ยาตายแค่นี้ตายแค่นี้ ออกไปที่ออกไปที่ เอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวครับแป๊บเดียวครับ
โอ้ยเที่ยวเออ มั่วจังไง
ม้วนนี้ม้วนนี้ม้วนนี้ เอาหนึ่งสอง ว้าว
โอ้ย
ไอ้บ้าไปเลย
ดังเดียว
ไอ้บ้าไปเลย
นี่
อะไรล่ะ
นี่ครับผู้ชนะ
ว้าว รอบสองพันเบอร์สองพัน
บังจูที่บังล้นในทางนี้ล้นไหม อืม เดี๋ยวบิ๊กจะคอยตัดนะ
เฮ้ยฮะ
อืม
พี่แม่ครับพี่แม่ครับ
ครับผม
ตาเดียวพี่ คิดว่าเป็นปลาได้ครับ
อ่าน่าจะเป็นเก๋านะครับ
ไก่ว่าเต้นว่าไก่เขา
อ่าผมเนี่ยครับ ช่วงนี้เก๋ามาสองตัวแล้วครับ
เฮ้ย
อย่าซากเออ
ตีบลงเล่ครับตีบลงเล่
ตีช่อนเลแล้วครับผม
ยาได้กินแล้วกู
อ้าวลอยแล้วครับลอยแล้ว
เฮ้ยโอ้เลยโอ้ ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
อ้าวช่อนเลครับผม กำลังลอยอยู่ครับกำลังลอยอยู่
จะล่ามมันเบอร์
ฉลามฉลาม
ล่ามเรียบร้อยตรงไหนนี่ กวนตีนเลยแล้ว โอ้กบร้องกบร้องก็กบร้องก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้องก็
ต้องยกความดีความชอบให้พี่เม็กเลยครับวันนี้
เอาไปกบร้องก็
ผมเหมือนมันวันนี้คือปล่อยปล่อยมันเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่า ปล่อยมันไป
ถ้ามันหยุดกะ
เดี๋ยวมันก็หยุดเองเดี๋ยว
พอมันนั่นกะชวนเลย
ลงน้ำมาปล่อยที่ตาเนาะ
ใช่แล้วกูเวลาไม่เจอเลยนี่
ทุยสิบเอ็ดโลตัวนั้นของกูจัง
อ๋อคือเบ้งอยู่ตามเดือนเลย
เอ้ไม่ก็ได้สิบเอ็ดโล
นั่นเลยว่าเบ้งอยู่เป็นปีเลยนี่อย่าเล่งอยู่
ก็เล็กไม่เล็กมันไม่เอา เดี๋ยวพอเล่นกันมาสักนิดนะครับพอลอกเบอร์ต้องพัน
บังปลาอะไรกับบังครับ
เส้นทะเลครับ
ดูว่าไงดิไอ้บ้าน
ฮะ
ดูว่าดูว่าไงดิ
ดูปลาดู
บิ๊กบิ๊กบิ๊กมาเลยเดี๋ยวมีกูไหม ไม่รู้กูมันตามขึ้นมากันไหม
ตามมา
กองกันจุ่มลงในน้ำเลย
อ่าได้
ใหญ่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 
ไม่ไม่มันไม่ใช่ต้อง
ไม่ใช่กลมนู่นมาที่เหรอ
เออมันมีกรอบกัน
มันมีกันแล้วเนาะ
มันแต่ว่าเนี่ยลงได้ไหมมันลงมันลงได้แต่ว่า
อุ้ยโอ้ยปันมือครับ
อ๋อ
มันพยาค่ะ อ่า
เล่นบางบุเจกมันเยอะป่า
จุ่มจุ่มได้ฟิวได้ฟิว
เล็กอยากลองไหมน้อง
ไม่เอาไม่อยากรับผิดชอบ
ไม่อยากรับผิดชอบ
ทำการเปิดเลขได้
ตัวเองหลุดไปก็น้อยละ
อืม
อยากจะแม่แม็กนะ
ตาเบ็ดชีวิตนี่มันดีจริงๆ
ไอ้ยะไอ้ยะ
เอาตื้อตีละ
แม่คุยใต้นี้อยู่
ได้ได้ได้
เออ
เดือนไปเดือนมา
เจ็บมือไหม ฮะ
ได้สิ
กอกเซ่ครับ พี่บิ๊กไว้เกมเจ็บหน้าไหมครับ
เล่ง
เฮ้ย
คาดอ๋อ
เอาโอ้ทุกคนโอ้
คลิปเที่ยละ
ว้า นี่ว่าอะไรนี่แกอยู่เมื่อคืนนี้ไหม
สับสับ
เอาไปเอา เดี๋ยวจำไว้ให้
เว้ย
มากลัวยิ้มไม่เลยอยู่
โดนเลยโจนะบัด กลัวตายไปได้แม็กอยู่นี่เหนียวนะ มาแล้วจนทะเลตัวโตโต
เออเมื่อกี้ตัวเท่านี้เลย
อ๋อนี่จอเล่หน้าตา
กูจะเกี่ยววันนี้เลย
ไม่ใช่ทีแล้วเหรอไม่ใช่ตัวเล็กวันนี้เลย
อย่ายอมนี่
มันไม่กลัวตาแม็กอยู่ในบ้านกันเดียว
โอ้ยแต่เดี๋ยว
ไม่เน่ไม่เน่
จนทะเล ฝีมือไตนะครับตอนนี้ แคบแคบเลยแคบเลยแคบเลย
มุนเลยอย่าอย่าอย่า อย่าให้ซ้ายมันย้อนเลย
ยังเลยไม่บัด
อืมยัง
ยัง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 เดี๋ยว
ยังไหม
เอา
อ๋อ
มาต่ำเองนี่บอก
เข้าไปคุณผู้ชมครับ
ก่อนก่อนลงไปไหน
ตอนนี้เกิดเรื่องไม่คาดคิดฮะ
ดันลงไปไหน เออ
รถ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
นั่นหลับไปอ่ะ จาก
มีด้านนี้
กระจกแท้ครับกระจกแท้
อันนี้ อันนี้ตึกตึกอยู่
นะครับ กับข้าวกลางทะเล ปลาทอดๆมึกทอดๆครับผม เอาไปวัด ข้าวกับข้าวมื้อนี้ดีใจดิ
กลางมา
นะ มันไปบ้างรสจัด
กลางมา
ปลาทอดๆให้บอกกับโรมิตี้ดู
กลางเตียงคอ รถจริง
กลาง
ทอดวันนี้ก็น่าจะมีแนะนำไหมนะ
นี่เพิ่งตายเลยตายพอต้องพอต้องไปเลยอ่ะ
มือครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องบาสกับที่ตกปลามาให้เราตอน นี่กับก็คือปลาตัวเล็กๆนี่เอง ฝีมือเนี่ยเก้าวัน
นี่นี่นี่อ่ะฮะ
ให้ถึงมา
แม่เอ้ย
แม่เอ้ยหยอกมาตะ
แม่เอ้ยได้รักมันดีใจ
เอาออกออกออก
มันดีใจได้รัก
กูได้แล้วออกแต่ออกเลย
หยอกมาหยอกมา
ออกครับออกครับ
กูใต้ขึ้นมากู
เออเอา
อืมนี่กับปนานบาท
เอานะครับรอบนี้พี่บาสของเรา อัดอยู่ครับผมโอ้ยไม่รู้ปลาอะไรจะขึ้นมา
ก็ลูกตาแต่กูแต่เดี๋ยวตา
อ่านี่ครับ
ฝรั่งฝรั่ง
โอ้ยดูท่าดูท่าครับโอ้ยโอ้ยใช่เลยครับโอ้ย
โอ้
โอ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
อ่ะหน้าหมาอุ่น
พี่บิ๊กรอจังหวะปลาลากครับผม โอ้ย
เฮ้ยกูไม่เปล่าอ่ะ
สักเลยครับ
อ๋อ
หลุดแล้วไหม
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วออกไปแล้ว เอาเอาเอาตั้งคันเออตั้งคันลงข้างล่างเออ
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
จะไปมือกูชุดแล้ว ได้ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ยระวังระวัง
เกี่ยวตา
โอ้ยพี่ครับ
เฮ้ยจ่าโบนี่
โอ้ยพี่บิ๊ก
เกี่ยวตา
โอ้ยพี่บิ๊กพี่บิ๊ก
เบาๆพี่บิ๊กเบาๆเบาๆโอ้ยเตลล่าพี่บิ๊กกำลังอัดแล้วครับ เฮ้ยรถตี โอ้ย กำลังมาแล้วครับตัวแรกของพี่บิ๊กคนนี้ครับผม
เอามา
ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
มามากูจัดการเองแต่ว่าไม่โดดเรื่องก็ขึ้นมาจากติ้งดิ้นมันนี่กูจัดการเอง้
โอ
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้ฮะ
ย
ตอบไม่ได้
ยังไม่หลุดครับ
เออเออ้
โอ ย
ได้เร็วได้เร็ว้
โอ ยนี่ครับนี่ครับ
เห็นไหมก็คู่เกี่ยวตา
โอ้ยมีกระโดดโชว์ด้วยครับผม
เออ
โอ้ยโอ้ย ยกมาครับ โอ้ยพี่ติ๊กต่อเลยครับผมโอ
ตัวแรกใน้รอบต้องครับตัวนี้
ยโอ้ย พี่ติ๊กของเราพี่ติ๊ก
ผมเขียนด้วยตา
ไม่ยอมครับพี่ติ๊กไม่ยอม
ทีนี้ก็มาเขียนด้วยตาว่ะ
อืมคู่นี้สามคู่นี้ดุเดือด
เขียนด้วยตา เออ
เลือดปิ้น
หาตุบดิ
เดี๋ยวกันเนี้ยว่าใหม่พี่แม็กตัวตั้งใหม่ไหนนี่
เลือดปิ้นอะไรเลยเลือด
นั่นแหละนี่แอบแอบเยอะ
ได้ปะ
นั่นนะครับโอ้ยของพี่ติ๊กกำลังขึ้นมา
หน่อย
หลบหน่อยครับหลบหน่อยเอาคันหลบเข้าไปหน่อยครับ
อ่า
จะยกแล้วครับหนึ่งสอง โอ
หมึก้จูดไปนู่น
น้องสากอีกแล้วครับน้องสาก
หาตีเหรอวะ
ลองพันกันลากออกมาเออ เดี๋ยวมุนกัน
อ่า
มุนกัน
เอาไงขึ้นมา อ่า
ปากได้ป่ะ
กูตกเป้า
บารากูด้าอีกแล้วครับตอนนี้
ใคร ใครว่าผมทำรุดย่อเลยฮะควร
โอ้
ไว้ทำรถเราครับ
วิ่งมือวิ่งมือ เลยครับยืนตรงกลางคนเดียวมันเลยครับ
ใช่คิดกับ
อืม
ว่าจับกับ ตรงกลางโซ่กับ
อืม อืม
อยู่ที่เจ้ากล้องเม็ดด้วยครับ
บารากูด้า
ปีบิ๊กก็ปั๊มอยู่ให้หนึ่งด้วย
กูได้แล้ว
ไม่จะได้เหมือนได้แต่
กูได้แล้วกูได้แล้ววะอย่าบ่น เอาติ๊ก
ไม่ใช่ตาเดียวเจ๊
โอ้
อืม
เดี๋ยวนะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
กินหน่อยไหมวะ อืม
นี่ครับแกนได้อยู่นะ
โอ้กันได้กันได้
บารากูด้าบารากูด้า
ลวดนะปัน
ดึงเลยดึงเลย
อ่าเยอะเยอะเยอะ อย่าหยอกไม่ต้องหยอกกันไม่ต้องหยอกกันเอานะ ไอ้ตาไปวะ
ยกเลยยกเลย บาดบาดก่อน
ครับ
ดูเรื่องไปมั้งนี่
คนเดี๋ยวดีมากคือช่วงวันเย็นตอนตั้งแต่ตาที่
เหนื่อย ดำ เตะนุกกับ
เดี๋ยวตรงนี้
คือ
กลุ่มกากลุ่มกา
เป็นการปักป้นแต่จริงไหมการตกปลาห้องจริง
เตะจริงกับ
เนี่ย
สุดยอดผ่อนคลาย
ยอด ไปกินปลารสๆมันรสๆนะ
มันกินในน้ำนี่ว่ายน้ำมันกินไปไหน ปะเนี่ย
ไอ้ได้หนอกเป็นกวินเหรอ
นี่ไง
ในพ้นผลที่มาคือ
ถ้าได้ปลาเป็นเหมือนกันนี่สุดยอดเลยผม
ไอ้ยาลังกา
ก็โมงได้ นี่นี่
ครับ
ไปกันกี่คนอ่ะ
ใช่
ด้วย
ไอ้นั่นมามาลง
ด้วย
มันเป็นว่างกับวันนี้
เตะข้าวมั้งนะ
มา
เนี่ย เห็นมาไม่ว่ากองคือคือ
นี่คนพี่ร่องซี่นี่หว่าเรา
ใช่ครับคือช่วงนี้ผมใส่เสื้อแขนยาวไอ้ที่ในคลิปตอนต้นก็จะเห็นแล้วนะ
พี่บิ๊กพี่บิ๊ก พี่บิ๊กเร็วลูกบิกินี่อ่ะบิกินี่อ่ะติดใต้ไหม
แล้วก็ไอ้นี่คือป้อมพลอย
อ๋อมีมีได้ปีนี่
ป้อมพลอยไอ้นี่
ไม่อาบน้ำมั้ย
นี่ดำไอ้นี่ข้าวครับเป็นคนของพี่
ล้างตรงไหน
แต่นุกนุกหมาปีบิ๊กป้ามาวันนี้
ล้างน้ำ
ลองดูบิกินี่ไหมลองดูบิกินี่
ล้างน้ำตรงไหนล้าง
โอเคนะการตกปลา
กันไหม
อย่าลืมลงรู้ผมใส่เสื้อบิกินี่กันนะ
ได้ได้ได้
พอใจไหมบ้า พอใจไหม
และเอ๊ะ
ฮะ
เจ้าอย่างคนหนึ่งเลยอยู่ไหนวะ
โต้น
อ๋อไอ้ตอนนึง
ปันซื้อ
เมาเรือมานอน
อ๋อมัน
ขึ้นรูปไม่ดิมีรูปไหม
ไอ้ตอนเมาเรือมานอน มาจะ เลยไม่รู้ โอ้ เหนื่อย
เดี๋ยวเราเราก็ตื่นเราไปไปทำบานก่อนนะ
ได้
อย่าอย่าอย่าหลบกวนเขา
เออลงแรกวะ
มันนอนไม่ครบ
ตอนนี้วะ
มันนอนไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงดิ
ดำมันลอยเลย
น้องๆได้มาปักป้อนแต่ว่าเมื่อเมื่อเราไม่ได้มาปักป้อนกันตั้งแต่ไรครับ
ฮะ จ่ายก็มาปักป้อนเลย ก็เลยถ้าผาแต่จ่ายมาปักป้อน
โบตัวมาแล้วโบโบ โบตัวมาปักป้อนกัน
โอ้ย
รวย
เลยถ้าผาก้นก้นจ้ะ
ตื้อโอเคไหมเอาทริปนี้ตื้อวะเปิดไปบ้าง
โอโอเคครับ
นี่นะ
โอเคมาก
โอเคสนุกนานๆเหนื่อยแล้วก็มีความสุขกับการได้กินก็รสในเลขกัน
กี่รัวกับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณ
อีบิ๊กเหมือนว่าป้าน้องมาฆ่าอะไรกันนะ
ข้าบือลาวุถุยักษ์มากกันเลยป้ามา
เป็นตอนเลยไปแล้ว
นี่กับคนคนตอนตอน
ตื้อว่าโอเคครับ ตื้อว่าเป็นทริปที่สนุกอีกหนึ่งทริป
นุกนุกนุกมากับ
แล้วก็ขอบคุณนี่กันวันนี้นี่เจ้าของร้านว่าวิจิงกันวันนี้มา มาเป็นเป็นโปรเป็นโปรให้น้องๆเป็นโค้ช
ได้ปลาอินทรีไปกินกันกับโปรแกนี่แหละ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมาครับขอบคุณทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอติดตาม
เอ็กชั่นมาเร่งเดี๋ยววะ
คลิปต่อไปครับว่าเราจะไปที่ไหนกันยังไงนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครั
ครับขอบคุณครับ
บ มาเลยพี่เดช